สวัสดีครับผม Max Car หนึ่งหกแปดนะครับวันนี้เรา import กันมาจากดูไบ International นะครับ ลูกค้าที่ดูไบสั่งเข้ามานะครับ บอกว่าจะมาอยู่เมืองไทยแล้วอยากได้รถสักคันหนึ่งที่เอามาแต่งแล้วแล้วก็ให้มันจบได้แบบสุดๆเลยเอาแบบขี่ไปไหนก็ใครมองเลยนะครับ คันด้านหลังผมเลยนะครับ คันนี้จะบอกว่าไงดี มันแปลงมาจากรถที่เราเห็นข้างๆนี่ เห็นไหมให้ดูรถเดิมๆก่อน sport สี่คูณสี่นะครับ ราคา หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็เอารถอันเนี้ยมาแปลงเป็นรถคันนี้นะครับ แต่ไม่ใช่ราคาล้านห้าหมื่นเก้านะนะครับ แล้วได้สภาพนี้เลยหมายความว่ารถเปล่าๆสปอร์ตเนี่ยเอามาแปลงเลยนะครับ ทางเมืองนอกเนี่ยเขาคือมันคือ King of Truck เลยนะครับ ซึ่งเอามาใช้งานกัน แต่ว่าเราเอามาแปลงแค่ให้ body เนี่ยมันดูเป็น F หนึ่งห้าศูนย์ แต่ว่าเครื่องก็คือเป็นเครื่องของตัว Next Gen Ranger ในรุ่นปัจจุบันที่เราขายกันอยู่นั่นเอง รถคันนี้ราคาที่ผมบอกไปแล้ว หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่รวมชุดแต่งแบบคันนี้ที่เราเห็น คันนี้แปลงอะไรบ้าง จะบอกว่าถ้าผู้ชมลองมองจากรถเดิมๆ standard เลยให้ดูสีดำ standard นะอ่ะเดิมๆ ความกว้างรถเนี่ยในระยะที่ผมยืนอยู่เนี่ยมันไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็เราไปทำมายก สอง นิ้วเปลี่ยนหมดเลย เราเปลี่ยนทุกชิ้นนะครับ ถอดทิ้งหมดเลย ยกเว้นแชสซีที่เราไม่ได้ถอดทิ้งนะครับ แก้มข้างเราเปลี่ยนแก้มขึ้นมาหมดตีขึ้นมาใหม่ทุกชิ้น แล้วไม่มีชิ้นไหนที่เป็นแบบแก๊กก๊อกนะนะครับ เรามาจับดูเนี่ยนะครับ มันจะแข็งแรงมากนะครับ งานแข็งแรงวัสดุอย่างดี ไม่ใช่เป็นพลาสติกแบบว่าขับไปชนไก่อะแล้วเป็นรูปไก่เลยอะเหมือนกะละมังอะไม่ใช่วัสดุแบบนั้นนะ อันนี้คือวัสดุที่ดีเลยนะครับ แล้วก็คือเราจับมาเนี่ยมันมันไม่สามารถแยกเลยว่าเฮ้ยอันนี้มัน เอ บี เอส โรงงานเลยหรือเปล่าหรือว่าไง เพราะว่าเขาทำมาเนียนมากทั้งเรื่องการพ่นสีหรือทำอะไร ฝากระโปรงก็เปลี่ยนใหม่อีกเช่นกัน เพราะว่าเราเปลี่ยนหมดเลย คือบอกผู้ชมว่าเปลี่ยนทั้งหมด เวลาถอดเนี่ยถอดหมดเลย เหลือแค่เครื่อง เหลือแค่อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ แผงแอร์เท่านั้น ทุกอย่างถอดทิ้งหมด แล้วก็จับใส่ชุดพวกนี้ทั้งหมดเลย body มีการตีกันมาด้านข้าง ไฟหน้าก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นไฟ double bi-matrix นะ เพราะว่าไฟที่เราใช้คือ bi-matrix แอล อี ดี อันนี้คือ double ไปเลย มีเพิ่มขึ้นมาให้อีก เห็นไหม คือแบบนี้เลย แล้วก็มีไฟเขาเรียกว่า เมื่อก่อนจะเรียกกันไฟมัดตรงมัดแตงใช่ไหมนะครับเนี่ยอันนี้ก็มีมีเหมือนเดิมนะไฟสามขีดเวลาเปิดเครื่องสตาร์ทก็จะหมุนเข้ามาต่อกันมาเรื่อยๆ ด้านข้างก็ยังมีไฟอยู่ เห็นไหมด้านข้างเวลาที่รถมีการกลับรถกลับอะไรก็จะเห็นด้านข้างด้วยนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ตัดหมอกอยู่ด้านหน้า รูปโฉมมันก็เลยดูแบบเป็นไง ผมใส่ชุดดูไบแล้วไปยิงรถคันนี้ นะครับเป็นไง ดูดีนะนะครับเหมาะกับใครนะก็ไม่เหมาะกับใครหรอกครับเหมาะกับคนที่มีตังค์ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมถ้าถ้าเรามีเงินน่ะนะครับเอาจริงผมมีตังค์ผมก็ทำนะนะครับเพราะว่ามัน มันสุดแล้วนะครับขับไปไหนเนี่ยผมบอกเลยว่าคนมองแน่นอนนะครับนะก็เป็นข้อดีข้อเสียด้วยบางครั้งขับไปร้านไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนเมียเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเราขับรถ ไม่ต้องแต่งอะไรมากมายให้มันโดดเด่นก็ ไม่มีใครอะไรเราใช่ไหมแต่ว่าเราทำมาแล้วเป็นไงครับดูสวยงามมากนะครับ ฝานี่ด้านบนเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูข้างในนิดนึงข้างในเนี่ย ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์มันก็ยังเป็นในส่วนของตัวบล็อกเดียวอยู่บล็อกเดิมไม่ใช่เป็นเครื่อง วี แปด นะนะครับทำทรงเหมือน วี แปด นะไม่ใช่นะนะครับเราก็ทำไปงั้นแหละนะครับให้ดูแบบว่าให้รถมันดูแบบ สวยนะเปิดตรงไหนแว่นกูก็มืด โอ้โห นี่ หนักมาก นะครับหนักมากบอกเลยว่าหนักมากนะเนี่ย เครื่องอะไรเหมือนเดิมนะครับเครื่องยนต์เหมือนเดิมเห็นไหมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ให้กำลังแรงม้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับเครื่อง สองพัน ให้กำลังแรงม้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแต่ถ้าเป็นเทอร์โบคู่เนี่ยให้กำลังสองร้อยสิบแรงม้าอันนี้คือตัวสปอร์ตเนี่ยก็เลยมีแรงม้าเท่านี้แต่ว่าขี่ได้ไหมขี่ได้ปกตินะครับหล่อๆเอาไปขับหล่อๆเท่ๆนะครับไม่ได้ต้องการไปขับเร็วเพราะเบื้องต้นลูกค้าที่ซื้อรถพวกนี้ไปตั้งแต่ผมขายมาไม่มีใครขับแบบยืนพื้นหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแบบไม่มีนะครับส่วนมากก็ขับกันปกติเรื่อยๆไปเปื่อยๆเลยนะครับขับเอาเท่อะนะครับเรา โตๆกันแล้วใช่ไหมก็ไม่ได้มาขี่เร็วอะไรมากนะครับ ฝากระโปรงมีรูจมูกนี้ด้านบนนะครับก็จะมีเป็นฮูดตัวเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับด้านหน้านะครับด้านหน้า นี่แผงรังผึ้งอะไรพวกนี้คือยกจากตัว F หนึ่งห้าศูนย์ มาเลยเราก็จะเห็นมันเป็นทรงประมาณนี้มาดูด้านข้างกันหน่อยครับด้านข้างด้านข้างถ้าเห็นเนี่ยผมยืนอย่างเงี้ยเห็นปะ ด้วยความที่มิติรถมันกว้างขึ้นมานะครับทำให้เราเห็นโป่งข้างรถของรถเนี่ยชัดเจนมากว่ามันเสริมออกมาใหญ่ขนาดไหนนะครับมันใหญ่มากๆนะครับเห็นไหมด้านข้างคือเอาโป่งออกมาเลยนะครับเนี่ยใส่ล้อยี่สิบลบสี่สิบสี่นะมันยังล้นออกมานิดเดียวเองถ้าเป็นตัว body ปกติทั่วไปแล้วใส่ลบสี่สิบสี่เนี่ยล้นเยอะกว่านี้อีกนะครับอันนี้คือว่านิดเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วช่วงล่างทำอะไรบ้างเรายกสูงแค่สองนิ้วนะครับยกสูงแค่สองนิ้วจริงๆจะเปลี่ยนโช้คไปเลยก็อยู่ในงบประมาณของลูกค้าที่ลูกค้าต้องการนะถ้าจะเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนอะไรพวกนี้นะครับอันนี้คือเราทำให้ในงบประมาณที่ลูกค้าตั้งมาให้นะครับเบื้องต้นนะทำรถแบบนี้นะครับก็เตรียมไว้เลยครับมีแน่ๆสี่ห้าแสนเป็นต้นไปนะครับประตูนี้เราไม่ได้เปลี่ยนนะประตูเดิมฝั่งนี้เราเปลี่ยนนะครับเราเปลี่ยนนะครับ วัสดุหรืออะไรเนี่ยเทียบกันใกล้ๆเลยมันก็ไม่ใช่วัสดุที่ว่าไม่ดีนะมันเป็นวัสดุที่ดีนะครับมันสมราคาแน่นอนเวลาใส่เข้าไปรถด้านท้ายอ่ะมาดูด้านท้ายหน่อยนะครับด้านท้ายก็ตีโป่งขึ้นมาเหมือนกัน ตีโป่งเหมือนกันให้มันดูกว้างขึ้นกับไฟทงไฟท้ายที่เราเปลี่ยนใหม่เห็นไหมไฟท้ายเป็นแบบนี้นะครับ ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นไฟท้ายของตัว F หนึ่งห้าศูนย์ Raptor นั่นเองแล้วก็มีโป่งขึ้นมาข้างๆแบบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยครับนะครับนี่คือการที่เราแปลงมาเรียบร้อยแล้ว liner กระบะก็เดิมนะเราทำชิ้นส่วนที่ตีเพิ่มมาให้มันสมส่วนกับตัวด้านหน้าไม่ใช่ว่าตีโป่งไปแล้วด้านหน้าด้านท้ายไม่ตีมันก็จะแปลกๆไหมอะนะครับนะเนี่ยด้านท้ายนะครับ ทำฝาคือเราเปลี่ยนฝาใหม่เลยนะครับย้ายตำแหน่งของกล้องมองหลัง จริงๆต้องไม่เรียกว่าย้ายหรอกนะครับแค่เราเอาฝาใหม่มาทั้งฝานี่คือฝาใหม่นะสังเกตดีว่ามันไม่ใช่ฝาเดิมของรถเห็นไหมครับเนี่ยฝาเดิมของรถมันจะมีอยู่มันแค่ถึงตรงนี้ แต่เนี่ยจะมีชุดสีขึ้นมาอีกเห็นไหมครับมันจะดูใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับถ้าเป็นฝาตัวนี้เนี่ยเวลาวางนะรถมันก็จะดูแบบมีมิติมีอะไรขึ้นมานะครับจะดูแบบ งานสวยงามนะครับอ่ะทีนี้มาดูฝั่ง คนนั่งกันบ้างนะครับ ด้านหลังที่ที่บอกนะมันยังมีไฟตรงนี้อยู่เห็นไหมนะครับไฟสีส้มอันนี้นะ มีไฟสีส้มที่ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาให้อยู่ นี่แล้วก็ตัวไฟตรงนี้ก็ยังติดมาให้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบไม่อยากแต่งรถให้มันเหมือนใครนะครับเนี่ยเข้ามาข้างในเห็นไหมข้างในก็จะเป็นตัว sport เหมือนที่เรารู้กัน sport ราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่น กับตัวล้านห้าหมื่นเก้าพัน เพราะว่ามันจะมีตัว โฟร์ wheel ให้ด้วยตรงกลางเห็นไหมครับ โฟร์ wheel สามารถใช้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อได้นะครับพวงมาลัยก็เป็นไฟฟ้าให้อยู่แล้วนะถือว่ามันค่อนข้างครบเลยนะครับแค่ตอนนี้คันนี้ยังไม่เสร็จนะเหลือล้างขัดเคลือบติดฟิล์มแล้วก็ติดอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับตอนนี้แต่ว่าเราเอามารีวิวให้ดูกันเฉยๆโอเคครับถ้าผู้ชมท่านใดสนใจนะครับอยากจะทำรถแบบนี้นะเอาตัวราคารถราคาล้านเดียวเนี่ยหรือตัว เก้าแสน มาแปลงแบบนี้ก็ได้ติดต่อผมมาที่ช่องทางด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ